สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RinnasWelt นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่งานสะพานข้ามชาตินะคะ สะพานมิตรภาพเนาะ ก่อนกลับบ้านมาแวะร้านหม่ำกันค่ะ หม่ำฝรั่งนะคะ เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ เขาจะเรียกว่าจะเป็นพวกซาลามินะคะ ก็จะมีมาจากหลายชนิดนะคะ เห็นรูปอะไรก็จะเป็นอันนั้นนะคะ ก็จะมาจากนกไก่ฟ้านะคะ ข้างหน้านี้จะเป็นหมูป่านะคะ แล้วก็จะเป็นลานะคะ อันนี้มาจากวัวกระทิงนะคะ จากกวางเป็ดนะคะ จากเป็ดจากกวางเยอะมากนะคะ ก็จากหมูอันนี้เขาก็จะเป็นเนื้อ แล้วก็ผสมกับถั่วนะคะวอลนัทนะคะวอลนัทนะคะ แล้วก็ผสมกับฮาสนัทนะคะหนึ่งอัน หนึ่งอัน 5 บาทนะคะอันละห้าอันละห้านะคะ แล้วก็5 อันก็ตก4 บาทนะคะ อันนี้เขาก็จะใส่เห็ดด้วยนะคะใส่กระเทียมนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็เป็นใส่เห็ดผึ้งใหญ่นะคะผึ้งหวานเนาะแล้วก็ใส่ชีสนะคะ ใส่ชีสแล้วมีใส่ชิลลี่ใส่พริกค่ะ ใส่พริก กระเทียมป่านะคะ ใส่กระเทียมป่าแล้วก็ใส่ชีสใส่ชีสอีกนะคะ แล้วก็มีใส่ลูกเดือยนะคะ ใส่พริกนะคะ เพิ่มความเผ็ดเนาะแต่ละคนชอบความเผ็ดต่างกัน แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดนะคะ Pfifferling เนาะเป็นเห็ดมันปูนะคะ แล้วข้างหน้านี้ก็จะเป็นผสมเนาะโอ้ยตายข่อย แล้วก็จะมีโหเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า โอ้มีหมูน้อยหมูน้อยนะคะอันละห้าอันละห้านะคะ หมวดนะคะ เยอะมากค่ะเยอะมาก มานะคะมาอุดหนุนนะคะ มาอุดหนุนนะคะ มันจะเป็นของฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเนาะ โอเค ขอบคุณ Merci เอาว่า แล้วก็อุ๊ยคนก็เริ่มน้อย <laughs> คนตรงไหนไม่มีเครื่องดื่มคนก็จะห่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นประมาณว่าเป็นเคส ก็เป็นเสื้อผ้านะคะ สวยนะเสื้อผ้า ต่อไปก็จะเป็นร้านของเด็กนะคะ handmade ทำนะคะของเล่นเด็กค่ะ ต่อไปก็เป็นการเดินกลับบ้านนะคะ ซึ่ง ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็น เขาเรียกอะไรสุสานเนาะ สุสาน โอเค คนเริ่มเข้ามาเยอะ <laughs> คนกำลังสนุกนะคะ เรามาทำคลิปแล้วเราก็กลับ <laughs> ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ